ร้อนนะลูกนะ
อืม
อยากแห้ง
มามา ฮ้อนเลยแท้เนี่ย
อืม
นี่แม่แกให้ หิวเข่าเลยอ่ะ
อืม
ฮ้อนเฮือนบ่ได้บ่ทันใจ
กำลังใจกินก่อน
สู่บ่ไหวอยากกินแห้งมานี่แม่แกะให้แม่แกะให้ไม่ต้องจับ
อืม
เอาอะไรที่มันมีเนื้อน่ะ ตรงที่มันมีเนื้อ หน้าอกนี่
อืม
อืม เมื่อแม่แกะให้นั่งลง มันร้อน เป่าก่อนนะเบิ่งมา อืมอ่ะ มันบ่ฮ้อนเฮือนพี่น้องเอ้ยอยากกินแห้ง
อืม
ถ้ากินอยู่ในห้างเขาเปิดเพลง มันสะดวกสบายนะ
อืม
มาเด้อจ้าคุณ
อืม <laughs>
เพิ่นได้กินของหมัก
ก็ได้กินของหมัก
ไม่ได้กินหลายมื้อเด้เนาะ แม่ก็แค่กระ กระปุกให้
แม่แฟลชออกหรือเปล่า
อ๋อ
เออ
อืม
ถ้าเอาแฟลชออกแล้วมันยังมัวมัว ตอนมันมีแฟลชเนี่ยมันทั้งข้างมันมั่วไหม มันสะท้อน อืม
เขานะ
มันสะท้อนเออมันในงามแล้วมัน สะท้อนเลย
ฝนตก
ฝนตกไปหน่อย อดแสบตาเอาเด้อลูกเด้อมันยังสิแกล้ง
ไม่ได้เสีย
โอ้ เปลี่ยนบรรยากาศมันในภาพงามเลยพี่น้อง มันเขารู้แล้วว่าเวลาเขาถ่ายยามคืนเขาเปิดแฟลชเนี่ยมันเป็นคือเป็นสลัวมันเป็นน้ำตัวนี้เด้อ ถ้าเล่นอ่ะเล่นเล่นศูนย์จุดห้าไง ถ้าเล่นศูนย์จุดห้าใส่ปั๊บเปิดแฟลชปุ๊บมันจะสลัวเลยพี่น้อง
ทำไมเอาช้อนในอันเดียวเนาะโอ้คนขายเนี่ย
มันเป็นเพราะอันนี้พี่น้อง อืม เป็นเพราะตัวนี้ทำให้ไฟสลัว
เราจะกินอันนี้เราจะเอาบ่วงใส่ละกิน บ่ขุดเนาะ
แต่ถ้าถ่ายกล้องเลขหนึ่งไม่เป็นไร แต่ถ้าถ่ายศูนย์จุดห้ามันจะสลัวเลยเพราะมันเป็นเคสมัน เอาเคสออกเห็นว่าเหลี่ยมมองเลย
ตักกินข้าวนี่
ตักกิน พอจับกล้องไง ถ้าใครพี่น้องในเบื้องดีเออ
เนื้อไก่เนี่ยไปใส่ตะกะแตน
ฟังเสียงฝนนะพี่น้องเออบรรยากาศมันนะพุ่นน่ะ ที่บิ๊กซี่เด้อพี่น้องพุ่นน่ะ เห็นบ่ข้างหลังเขาก็เป็นห้องหนังสือ เออ ข้างหน้าก็เป็นโรงเรียนน้องมานา อืม อืมอืม อร่อยแซ่บเด้อืม อืม เออน่ะ ตบมือมันแซ่บ แซ่บแห้งว่าซั่นซะ เอารถคันนั้นมันก็เป็นไฟนั่นแม่ม่ำรถ ถ้าคันสิท่ามีฮอดเรือนเพิ่นโวยวายแม่เพิ่นพี่น้องเอ้ย แม่เพิ่นก็เลยว่า
พอดีได้หมองกินพอดี
มีหม้องนั่งอยู่นี่พอดี จัดเลยว่าซั่น
หิวข้าว
อืม
<laughs> รับหูรับตากินไก่นะอืมกินมันบด
อืม
ขนมหวานขนาดเอออันหนึ่งซื้อสองอัน
อืมเดี๋ยวพ่อถือกล้องให้ก่อนอ่าบรรยากาศดีดีอันนั้นก็เป็นอิหยังก็อันนั้นก็เป็นนั่นเด้อพี่น้องอะว่าน่ะ เป็นมองอันเขา
น้ำปู
น้ำพุ <laughs> ก็เลยขึ้นบ่ออกพี่น้องเอ้ยเป็นมองน้ำพุนั่นน่ะบรรยากาศดีมาก อืมกินไป คนกำลังมาเด้อพี่น้องมื้อนี้คนเขาเจ้ากำลังมาคือกัน
กินข้าวเก่งค่ะอืมคำใหญ่เหรอลูก
ทำไงนะลูกเอ้ย
อ่าพอบ่อิ่มทำกล่องเดียวเนี่ยแม่ก็ลืมซื้อเพิ่มอีก
เออ เห็นบ่ เห็นบ่สิย่างไปซื้อเขากล่องเดียวก็บ่คือแล้วบัด <laughs>
กินไก่เอา
อืม
น่องมันเนี่ยกินไก่ด้วยลูก
อืม
แซ่บแห้ง
หมดเลย เก่ง
เก่งเอามาเอาบ่วงมาให้แม่มันจะกินอันนี้กินไก่บัด
อืม หือไก่อืม อืมพี่น้อง
ตื่นใจหิวเนาะ
อันนี้มุมเทิง มุมเทิงว่าซั่นซะอันนี้ นั่น กินโลดแนวมันแซ่บ
กินเหมือนคนไม่เคยได้กินเลยเนาะมานานี่ อดเอา <laughs>
<laughs> แล้วแม่ถือหวยอีกรอบก่อนบ่
ให้แม่ถือเลขสามโตบนก่อน
<laughs>
อืม
แซ่บบ่โอ้โหมันแซ่บ <laughs> เพื่อนนะเพื่อนนะ
คุณนะ มีความสุขอะไรพี่น้อง
มีความสุข อันได้กินแบบนี้นะ
เออกินแบบนี้ค่ะ แม่บอกว่าป้าไปกินไก่ทอดป่ะโอ้โห
อืม โอ้โหรู้เลย
แบบ ดีใจ อืม เดี๋ยวต้นนางเรากินแต่ข้าวกับไข่
อืม
ตั้งแต่ป่วยมาเนี่ยยังไม่ได้กินยังเลย
อืม
กินแต่ไข่แล้วมาม่า
เขาบ่เงินหยังเขาเงินอันผู้รู้จักว่าก็รู้ทั้งรู้ว่าน้องเขาเป็นเด็กพิเศษ เขากำลังพัฒนาร่างกายพัฒนาความคิดของเขาอยู่พัฒนาตนเขาอยู่ก็จะมาเว้าให้ได้เว้าซ้ำๆเว้าอันเดียวบ่เซาเนี่ยเนาะ ข้อยว่า
อย่าไปสนใจมันนะ
ข้อยว่ามัน อยากเว้าใส่พ่อใส่แม่นะ ทั้งๆที่รู้ว่าน้องเขาเป็นแบบนี้
ว่ามันได้ยังไง
ไม่รู้ว่าจะมาพูดให้เขาทำไม อ้าวผู้ว่าเป็นพ่อเป็นแม่เขาก็เครียดเด้อคันสิเว้า
มันได้ยัง
อืม แซ่บบ่
มันไม่ได้อะไรหรอกคนที่มันพูด
อืม
มันแค่พูดว่ามันสะใจ
<laughs> อันนั้นอันนั้นป้าเราทำความสะอาดอยู่นี่นะแล้วว่าโอ้ยฝนก็มาตกใส่แล้วว่า ไปจั่งใดล่ะบัดนี้แล้วว่า ฟ้าหลังฝนสดใสเสมอ อืม โอ้พอถือกล้องอันนี้ก็ เมื่อยเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> บ่ได้เอาขาตั้งกล้อง
เจ้านักโทรศัพท์เจ้านะ
เออบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมา
ตอนนี้เมื่อยจับโทรศัพท์เจ้า
อืม อืม
พอบอกเจ้ามีวิธี ตัดปัญหาพวกโรคจิต
อิหยัง เออ
ปิดคอมเมนต์ไปเลยไม่ต้องให้มันแสดง
ข้อยก็ว่าจั่งซั้นล่ะ
อืม
เอฟ ซี ก็ว่าอยู่
อืม
อืม
มันอยากเบิ่งให้มันเบิ่งแต่คลิปมา ให้มันไปแสดงช่องพ่อช่องแม่ เดี๋ยวเอาให้
อืม
เอากินให้อิ่มนะลูกนะ
อืม
เอา เมื่อแม่แกะน้ำจิ้มให้มักได้น้ำจิ้ม
ป๊าดพี่น้อง สิบล้อก็มาบัดทีนี้ ป๊าดโธ่
เขาก็มาลงของแหละเนาะ
โอ้มาลงของเนาะเออแม่นอีหลี ข้อยนึกว่าเพิ่นสิมาบิ๊กซีหั้นหรอก
เขาจะมาลงของอีกที
บ่แบบว่าคนมาเที่ยวนั่นแหม <laughs> มาสิบล้อเลยเหรอซั่นดอก แม่นอีหลีเขาเจ้ามาลงของพี่น้องเห็นบ่เขานึกว่ามันลูกค้ามานะคือคักคือบู้แทนดอก
อ๋อโอ้กินเก่งนะเนี่ย
อันนี้คือบ่กินกันนี่ไม่พ่อบ่
ขอกินแล้ว
เออ ได้ก็เอาอิ่มแล้วบ่
ไม่ขอน้ำให้
อืม
กินเยอะ
น้ำก็กินหลายเด้อพี่น้องคุมื้อนี่ เริ่มเก่งแล้วพุ่นน่ะ เออมักแต่ละเนาะพาออกมาหากินแบบนี้เนาะ
ๆอีก กินอีกกินอีกอ่ะ
เออ นี่แหละมันสิโชว์กินน้ำแม่มันต่อไป
แม่
เออเอาต้องปิดเด้อม่นความรอบคอบม่นพี่น้องเบิ่ง บ่ได้ทิ่มสะเปะสะปะเด้อ เออ เช็ดปากด้วย
ไก่แซ่บ
อืม อืม
แซ่บกับแซ่บโทษนะ
อืม
ทั้งเผ็ดทั้งส้ม
เอาพี่น้อง อันนี้ก็เสียแม่กับลูกเพิ่นส่วนโตเพิ่นเนาะบัดนี้เพราะว่า ทางเขาเจ้าก็มาลงของลงหยังเนาะ ก็สิได้ไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องขอบคุณการติดตาม
เรื่องน้ำกัน
ว่าญาติมุเจ้าบ่สะดวกมันเสียงดังนี่ล่ะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายมานะลูกบ๊ายบายก่อนลูกบ๊ายบายก่อนลูกบ๊ายบาย
บายบายมานาบายบาย สวัสดีค่ะ
เอ้ ยสวัสดีค่ะ เว้ยพี่น้องมันจะคว่ำมาทางนอกดินะ
อืม